มีความสุขหลายจ้าพี่น้องห้าปีที่มาอยู่สวิตนี่เป็นปีแรกที่ได้เก็บหน่อไม้จ้า เบิ่งช่องนี้บ่มีอ่า บ่มีเรื่องดราม่าจ้าพี่น้อง บ่มีการเว้าถึงบุคคลที่สามนินทาว่าร้ายหรือว่ากล่าวถึงเนาะจ้าเนาะเว้าถึงแต่ตัวเจ้าของเองแล้วก็สิบ่มีการเว้าว่า เออคนสวิตเป็นจั่งซั้นจั่งซี้สิบ่มีเนาะจ้าเนาะเพราะว่าคนเราแตกต่างกันจ้าพี่น้องสิเหมารวมว่าทั้งสวิตเป็นแบบนั้นทั้งสวิตเป็นแบบนี้ก็ก็บ่ได้เนาะจ้าเนาะนิดบ่สามารถไปตัดสินไผได้ทุกคนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ้าเนาะมื้อนี้พามาป่าหน่อไม้จ้าพี่น้อง พอดีมื้อวานนี่วันที่สิบห้าพฤษภาคมเนาะจ้าเนาะนิดมานั่นมาหาอั่นเจ้าของสวนเพิ่นเนาะจ้าพอดีว่าเพิ่นมาสวนพอดีก็เลยได้คุยกับเพิ่นเพิ่นบอกว่าตามสบายเลยถ้าอยากมาเก็บเธอมาเก็บได้เลยเนาะจ้าเนาะก็ไกลจากบ้านอยู่จ้าอยู่ติดแถบแถบฝรั่งเศสแล้วเนาะจ้าเนาะมาไกลพี่น้องเพื่อหน่อไม้อยากกินหลายจ้าพี่น้องไปดิสิพาไปเก็บจ้าพี่น้องมื้อนี้ มาพอตอนที่เขาขึ้นสูงแล้วเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยว มาเบิ่งกัน เนี่ย ขึ้นสูงแล้วจ้าแต่ว่าก็ยัง น่าสิอ่อนอยู่ เดี๋ยวเรามาลองแกะเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ว่ามันเป็นลักษณะไหน หน่อไม้สวิต แก่แล้วตัวนี้ นี่จ้า เราก็ลองแกะเบิ่งค่ะมันใส่ได้เราก็เอาเนาะจ้าถ้าบ่ได้ก็บ่เอา น่าสิได้อยู่จ้าพี่น้องแบบนี้ นี่จ้ะ เก็บแบบนี้เนาะจ้าเนาะ ปอกไปเลยก็ดีคือกันเด้ เพราะว่า เขาสิได้อยู่เป็นเป็นปุ๋ย นี่ประมาณนี้จ้าพี่น้องมามาเก็บนำกันจ้า เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง หน่อบักใหญ่หักเอาเลยนะจ้านี่หน่อน้อยๆอ่อนๆก็มีจ้านี่ เนี่ยยังเสียจ้าพี่น้อง อ่อนๆหักเอา นี่ ยางอ่อนเลยจ้ะ เบิ่งแหน่จ้านี่ นี่ โอ้ นี่ เจ้าของเพิ่นดีใจเนาะจ้าเนาะเพราะว่านิดมาแล้วก็เอาเอาของมาฝากเพิ่นคือกันจ้าเอาเห็ดเอาหยังเป็นน้ำใจเนาะจ้าเนาะเอาเห็ดมาฝากเพิ่นเป็นน้ำใจให้กันแบ่งกันกินจ้าอยู่เมืองนอกอะยังมีการเอื้อเฟื้อต่อกันอยู่เนาะจ้าเนาะหักเอาแบบนี้ละจ้าพี่น้องเพราะว่ามันขึ้นสูงแล้วบ่ได้ขุดเนาะจ้าเนาะหักเอาแบบนี้แล้วก็เซาะเซาะจักหน่อยจ้ะนี่จ้าพี่น้องพอได้เก็บนะจ้าเนาะหักเอาแบบนี้นี่ก็ยังว่าก็ยังถือว่าอ่อนอยู่นะจ้าเนาะนี่เอาไปนั่นต้มทั้งเปลือกจ้านี่จะเอาไปต้มทั้งเปลือกแล้วก็สิเอาไปกินกับอันนั้นตำกะปิเนาะจ้าเนาะทอดไข่ตำกะปิจ้าพี่น้องค่ะว่าสั่นก็เอาไปแกงแกงเปอะไหมจ้าพี่น้องเนาะกำลังออกจ้าพี่น้องนี่กำลังขึ้นอ่อนๆนี่อย่างงามเลยจ้ะซ้ำนี่กำลังแซ่บเนาะจ้าเนาะเอาไปต้มทั้งเปลือกกินกับอันอ่าตำกะปิจ้าพี่น้องตำตำกะปิทอดไข่เนาะที่แซ่บทอดปลาทูไปสั่งเจ้าของเพิ่นก็ใจดีใจดีจ้าเพิ่นอ่าเป็นกันเองเพิ่นก็บอกว่าเธอมาเก็บไปเลยฉันบ่ได้หวงบ่ได้แพงเนาะจ้าเนาะเธอมาเก็บไปเลยอยากมาตอนไหนก็ได้จ้านิดก็บ่ได้มามือเปล่าเนาะจ้าพี่น้องเอาเอาเห็ดแห้งเอาอันนั้นเห็ดดองมาให้เพิ่นนำจ้าเป็นสินน้ำใจเนาะแบ่งกันกินจ้ามีหยังก็แบ่งกันกินจักน้ำต้นแม่งหยังจ้าพี่น้องขึ้นขิงกระซ้ายหักคล้ายๆเลยจ้าแต่ว่าบ่แม่นดอกแต่มันคล้ายไหมจ้าพี่น้องบ่รู้ว่าต้นอิหยังนี่หน่อหนึ่งโอ้ยนี่จ้ะโอ้ยดีใจหลายจ้าพี่น้องบ่เคยได้เก็บหน่อไม้จักเทื่อตั้งแต่มาอยู่สวิตได้ปีนี้ปีที่ห้าแล้วจ้าพี่น้องเป็นปีแรกที่นิดเห็นอ่าดงหน่อไม้เนาะจ้าเนาะนี่นี่เป็นปีแรกที่เห็นดงหน่อไม้จ้าทุกปีก็ซื้อกินจ้าซื้อกินนำเขาเพราะว่าบ่ฮู้ว่าป่ามันอยู่ไสเนาะจ้าเนาะบ่ฮู้ว่าดงหน่อไม้มันอยู่ไสก็ซื้อเพิ่นกินน่ะอีกอย่างหนึ่งเขาบ่ค่อยบอกกันจ้าพี่น้องคนไทยอยู่นี่เพิ่นก็ไปเก็บมาขายมาหยังซี้เนาะเพิ่นก็บ่ค่อยบอกกันว่านั่นดงหน่อไม้อยู่ไสป่าหน่อไม้อยู่ไสหรือว่าป่าเห็ดอยู่ไสเขาบ่ค่อยบอกกันนะจ้าเนาะก็ต้องหาเองพี่น้องเป็นเทื่อแรกที่ได้เก็บหน่อไม้อยู่สวิตเนาะจ้าเนาะดีใจหลายนี่จ้างามๆเดี๋ยวนี้สิมาตัดใส่กระตาเนาะจ้าเนาะ นี่ อ่อนๆแล้วจ้ะพี่น้อง อืม เอาไป แกงเปอะเนาะจ้านี่ นอนนั้นอ่อนๆกำลังขึ้นก็มีจ้ะ เสียดายค่ะเพิ่นหักถิ่มเนาะจ้าเนาะตั้งแต่บ่ทัน ตั้งแต่บ่ทันรู้ว่า อ่า มีคนอยากกินเนาะจ้าเพิ่นก็หักถิ่ม นี่จ้ะ ป่ากะ มีหญ้าแน่เนาะจ้าก่อนเข้าป่าจั่งซี้กะนิดก็ฉีดสเปรย์กันเห็บเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเพราะว่าถ้ามีหญ้าแบบนี้ส่วนมากสิมีเห็บเนาะจ้าเนาะเห็บอันตรายเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดอยู่สวิตหรือว่าอยู่ในยุโรปเฮานี่ก่อนสิเข้าป่าเข้าดงกะ ให้ฉีดสเปรย์กันเห็บเด้อจ้าอย่างน้อยๆมันอาจสิบ่ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังช่วยให้เฮา safe ขึ้นมาแหน่หน่อยนึงจ้าพี่น้อง ผู้ลางคนถือถือ ถือกัดนี่มันสิแพ้แรงเนาะจ้ามันบ่ดีเนาะ กันไว้ดีกว่าแก้ เบิ่งแหน่จ้าอ่อนๆเอาไปแกงเป๋อใส่อันนั้น ผักขาใส่ผักอีตูเนาะพี่น้องโอ้ยน้ำยานางสดๆคือบ้านเฮาคือสิแซ่บคัก นี่จ้า หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้สวิต นี่จ้ะกินได้อีหลีจ้าพี่น้อง ก็เลือกเอาคัดเอานะจ้ะเพราะว่า ปีนี้นิดมาเห็นเขาสาเกินไปจ้ะพี่น้อง ต้องต้องเก็บตอนอ่อนๆสิดีกว่าเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยัง ก็ยังดีกว่าบ่มีเก็บจ้ะเฮาสิได้รู้ปีหน้าหม้องหม้องมาเก็บเนาะ อันนี้บ่ค่อยงามปานใดมันแตก ว่าไงจ้ะพี่น้องอ้อ หักเอา ก็ต้องเล็มเอานะจ๊ะเนาะว่าอันใดมันกินได้ สับหน่อไม้อยู่สวิต บ่ต้องใส่เสียมจ้ะพี่น้องสับหน่อไม้สวิต ใส่แค่มือก็ได้กินแล้วจ้ะ นี่หน่อหนึ่งอ่อนๆ นี่ อืม กะบ่ได้อึดได้อยากปานนั้นดอกจ้าแต่ว่าก็อยากเก็บเนาะอยากมาเก็บจ้าที่จริงหาซื้อกินก็พอซื้อกินได้จ้าแต่ว่า มาเก็บเอาจั่งซี้ก็มีความสุขเนาะจ้าเนาะม่วนแล้วก็ กินแซ่บนำจ้ามาเก็บเองเจ้าของ เบิ่งจ้าพี่น้องนี่หน่อไม้ นี่ หน่อไม้อยู่สวิตบ่ต้องใส่เสียมนะจ้าหักเอาแบบนี้เลย หน่อน้อยๆกำลังขึ้นแบบนี้หวานจ้าพี่น้อง เอาไปเกะเอาไปแกงเปอะ กำลังขึ้นอย่างงามเลย หักเอา มีความสุขหลายจ้าพี่น้อง ห้าปีที่มาอยู่สวิตนี่เป็นปีแรกที่ได้เก็บหน่อไม้จ้า <laughs> เขาบ่บอกกันนะจ้าว่าไปพ้อหน่อไม้อยู่ไสเห็นแต่เขาขายกันจ้าพี่น้องมีคนไทยเพิ่นก็ขายกันอยู่เนาะหน่อไม้นี่ แต่ว่าก็เคยซื้อกินนำเพิ่นตลอดจ้าเพราะว่าบ่ฮู้ป่าเก็บเนาะแต่ปีนี้มีป่าเป็นของเจ้าของแล้วจ้าได้เก็บสมใจ จริงๆซื้อกินก็พอได้ซื้อล่ะจ้าแต่ว่าอยากมาเก็บเนาะนี่อย่างงามเลย สูงแน่ก็บ่เป็นหยังเฮาก็เอาได้จ้าเฮาก็ตัดเอาแค่ยอดเนาะอันนี้เฮาก็ตัดลง นี่ลำเฮาก็หัก ตัดลงให้เพิ่นนำแน่จ้ะให้มันเรียบร้อยเนาะติดนิสัยเด้พี่น้องอยู่บ้านอยู่เรือนกะอันนั้นเนียบเนาะจ้ะเนาะอยู่ในสวนในหยังกะ <laughs> เฮ็ดทำความสะอาดมันมาตัดอยู่ป่าอยู่ดงก็เฮ็ดให้เรียบร้อยคือเก่าจ้ะนี่เอาแค่ส่วนยอดจ้ะส่วนนี้ก็ตัดถิ่มลงให้เพิ่นให้มันเป็นปุ๋ยอยู่นี่บ่เอาไปเบิดจ้ะเพราะว่ามันหนักก็ซื้อกินบ่ได้เนาะสับหน่อไม้อยู่สวิตพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่เสียมจ้ะใส่แค่มีดเป็นตาเอาไปเฮ็ดข้างข้างบักทั่วเบิ่งจ้าพี่น้องนี่ <laughs> ดีใจหลายพี่น้องนี่สิได้แกงหน่อไม้กินละจ้าสดๆอันใดแก่ก็บ่เอาจ้าพี่น้อง เลือกเอาอันอ่อนๆมื้อนี้ฝนตกจ้าอากาศเย็นๆแน่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม ผู้ที่เข้ามาใหม่ผู้ที่เข้ามาแต่ก่อนหรือว่าผู้ที่อยู่นำกันมาแต่เริ่มเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันเด้อจ้าเบิ่งช่องนี้ติดตามช่องนี้สิได้หยังได้เห็นธรรมชาติได้เห็นป่าเห็นอ่าภูเขาวิวทิวทัศน์บรรยากาศของอั่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะจ้าเนาะของธรรมชาติของสวิตเนาะจ้า นี่สิพาไปเก็บเห็ด พาไปเก็บผัก พาไปหาหน่อไม้ ไปอันนั้น ขึ้นเขาอยู่กับธรรมชาติล่ะจ้าพี่น้องหาอยู่หากิน เก็บหน่อไม้ฝรั่ง เก็บหน่อไม้อันนั้น หน่อไม้แท้แท้แบบนี้นำจ้าพี่น้อง พาเฮ็ด พาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกี่ยวกับอันนั้น สวน เข้าสวน นี่ปลูกผักจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ เข้าสวน เบิ่งว่าสวนเป็นจั่งใด ปลูกผักหยังแหน่ ผักไทยอยู่สวิตปลูกยากบ่ ปลูกผักหยังกิน อยู่จั่งใดเนาะจ้าเนาะ อยู่ง่ายง่ายเมาะเมาะแมะแมะแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ติดตามช่องนี้ก็สิเป็นธรรมชาติแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง บ่ได้มีหยังมากมายเนาะจ้าเนาะ เบิ่งช่องนี้บ่มี อ่า บ่มีเรื่องดราม่าจ้าพี่น้อง บ่มีการเว้าถึงบุคคลที่สาม นินทาว่าร้ายหรือว่ากล่าวถึงเนาะจ้าเนาะ เว้าถึงแต่ตัวเจ้าของเองแล้วก็สิบ่มีการเว้าว่า เออ คนสวิตเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ สิบ่มีเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าคนเราแตกต่างกันจ้าพี่น้อง สิเหมารวมว่าทั้งสวิตเป็นแบบนั้น ทั้งสวิตเป็นแบบนี้ก็ ก็บ่ได้เนาะจ้าเนาะ นิดบ่สามารถไปตัดสินไผได้ทุกคนเนาะจ้าเนาะ ก็สิเว้าไปแค่พอเจ้าของรู้นี่ล่ะจ้าพี่น้อง มันอ่อนอยู่เดะ แต่มันเขียวจ้า ก็เว้าแค่ในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดอีหลี ชีวิตประจำวันเนาะจ้าเนาะ ไปหาอยู่หากิน ปลูกผักปลูกหญ้าล่ะจ้าพี่น้อง เรื่องดราม่าผิดกับลูกกับผัว ผู้นั้นบ่ดี ผู้นี้บ่ดี บ่มีเด้อจ้า ช่องนี้สิบ่เว้าเด้อจ้าพี่น้อง อยู่นำกันสิพาไปลุยป่าลุยดง เบิ่งธรรมชาติเพลินเพลินไปจ้ะ จ้าพี่น้อง เก็บแล้วล่ะนะจ้าเนาะ เอากระตาหนึ่งมื้อนี้บ่เอาหลายนะจ้า เอาแค่พอกิน หน่อกำลังพอดีจ้าพี่น้อง กำลังอ่อนๆเป็นตาต้มแซ่บเนาะ นี่จ้า นี่ พอได้กินจ้าพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันขึ้นใหม่เราจั่งมาเก็บเนาะจ้าเนาะ บ่เอาหลาย ไปจ้าพี่น้องสิพากลับบ้านแล้วจ้า จั่งใดก็จั่งมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ส่วนคลิปนี้นิดไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า